ซีลชายแดนกันอย่างเข้มข้นทีเดียวนะครับช่วงนี้เพราะว่าจะต้องดูเรื่องของการที่บุคคลอาจจะตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center หรือว่าขบวนการค้ามนุษย์ตอนนี้มีการขับกลับนะฮะ พ้นประเทศไทย สิบเก้า คนด้วยกันท่านผู้ชมเป็นต่างชาตินะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ผ่านการคัดกรองมาเจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อแก๊ง call center แล้วก็มีการผลักดันให้เดินทางกลับ พันเอกณัฐกรเรือนทิพย์ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้นำเจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสภ.แม่สอดครับควบคุมตัวชาวต่างชาติ สิบเก้า คน ประกอบด้วยชายชาว จีน สิบหก หญิงสาว สัญชาติอูกันดาหนึ่งและ ชาวสัญชาติเคนยานะครับเป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.แม่สอด หลังจากที่พันตรีสาสวัสดิ์สัตยพงศ์นายทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและเจ้าหน้าที่หน่วยคัดกรองท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอด ได้มีการตรวจคัดกรองผู้โดยสารชาวต่างชาติขาเข้า สู่อำเภอแม่สอดและพบชาวต่างชาติกลุ่มนี้ พบว่าเอ๊ะมีประวัตินี่เคยเดินทางด้วยรถยนต์จะผ่านจุดตรวจความมั่นคง ที่บ้านหัวหินฝนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดบนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายแม่สอดถึงเมืองตากมาแล้วนะครับ แต่ไม่ผ่านการคัดกรองเจ้าหน้าที่ก็ได้ผลักดันให้เดินทางกลับไปแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ มาทางเครื่องบินอีก
ค่ะ
นะฮะ มาปรากฏตัวเดินทางเข้ามาผ่านทางเครื่องบินนะฮะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยยกตัวอย่าง ว่ากรณีชาวเคนยาทั้งสองคนเนี่ยนะ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเนี่ย มีประวัติพยายามเข้าพื้นที่แม่สอดมาแล้วถึงสองครั้งทีเดียว ครั้งแรกเดินมาเดินทางมาทางรถยนต์เข้ามาเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ติดติดกันเลยนะ แต่ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนกับเจ้าหน้าที่ว่าไปอำเภอแม่สอดด้วยเหตุผลใดไปทำไม เจ้าหน้าที่จึงเกรงจะตกเป็นเหยื่ออาชญากร ข้ามชาตินะฮะโดยเฉพาะแก๊ง call center จึงผลักดันให้กลับออกไปแต่ปรากฏว่าครั้งนี้ยังพยายามเดินทางเข้ามาอย่างเครื่องบินอีกอย่างนี้เป็นต้นตอนนี้เนี่ยชายแดนเนี่ยก็ต้องมีการตรวจนะฮะแล้วก็ซีลกันอย่างค่อนข้างที่จะเข้มข้นทีเดียวฮะ